วันนี้ช่างอ้อนสวัสดีตอนเช้าครับ ช่างอ้อนไม่มีงานทำครับช่างอ้อนเดินเล่นครับ แล้วก็มาซ่อมรถช่วยตาเปียกครับเนี่ย
ที่ทะลักเข้ามา
ตาเปียกกำลังซ่อมรถอยู่
ประเด็นที่กระทบต่อ
แกเปิดวิทยุฟังเพลงอย่างดีเลย
ขณะเดียวกันนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย
ดูนะครับ ท่านอนของแกครับ คือ
ได้ออกมาประกาศ
ตัว คาดรถไถมันพัง
ระหว่างรัสเซียและ
แกเอาไปไถนามาเมื่อวานนี้
ใช้คำว่าปฏิบัติ
วันนี้แกเลยมาซ่อมถอดตั้งคาดใหม่
โดยยอมรับว่า
การตั้งคาดรถไถแกตั้งคนเดียวทำคนเดียว ซึ่งไม่ต้องให้ใครมาช่วยแกเลย
การเจรจาเพื่อ
ดูนะครับยายแอ๋วแกก็ไม่ช่วยครับ เป็นแฟนที่ดี แกเอาแต่เงินอย่างเดียว
ประธานาธิบดีปูตินนะคะ
แกก็ไม่ยอมช่วยทำ
ผู้นำกลุ่ม
จะให้เงินไปซื้ออะไรก็ไม่ให้ ขอเงินก็ยาก
คิดหา
มีรถไถก็
นาฏกรรมที่
ซ่อมตามอัธยาศัย
และรัสเซียนั้นไม่เคยปฏิเสธการเจรจาสันติภาพกับยูเครน
ครับ นี่นะครับ
ย้ำว่าปฏิบัติ
คนต่อสู้ชีวิต
นำมาซึ่งโศกนาฏกรรม
ชีวิตชาวนา ชีวิตรถไถมันลำบากนะ ลำบากจริงๆเลย
พร้อมทั้งอ้าง
ดูนะครับ
การทำสงครามได้ว่า
มีไอ้หลงมาแอบ เออ มีไอ้หลงมาคุยด้วย ไอ้หลงเป็นหมายายแอ๋ว
ยูเครนตะวัน
ครับ
นี่ถือเป็นคำ
นี่ตาเปียกแกก็ถอดซ่อมของแกเอง การตั้งคาดเนี่ยมันตั้งยากมาก เพราะว่าตัวสากขเบือคาดมันยันคาดไม่อยู่ มันกิ่วกลางคันน็อตก็ไม่อยู่
กุมภาพันธ์ สองพันห้า
แกก็เลยทำไปฟังเพลงไป
ร้อย ส่งผลให้ภูมิภาคยุโรปต้องเผชิญกับการสู้รบ
ครับ ครับ
แรงที่สุดหลังสงคราม
ฟังเสียงการต่อสู้ของสงครามโลกก็ได้ยินด้วย
มาสู่การเผชิญหน้าครั้งใหญ่ที่สุดระหว่างรัสเซียกับโลกตะวันตก
ครับ รัสเซียกับโลกตะวันตก
เป็นต้นมา และเป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าประธานาธิบดีปูตินยอมเรียกความขัดแย้งครั้งนี้ว่าเป็นสงครามแทนที่จะอ้างว่าเป็นเพียงปฏิบัติการพิเศษทางการทหาร
ครับ นี่แหละครับ ชีวิตชาวนาลำบาก
ก่อนหน้านี้ค่ะ
ดูไปตีเทือกมาขี้โคลนก็ติดรถไถเต็มเลย ครับนี่มาดู ตาเปียกแกก็หมุนหัวเข้าไปซ่อมอยู่ข้างใน ยายแอ๋วก็ไม่มาดู มีแต่ไอ้หลง ครับ ช่างอ้อนก็ มาช่วยตาเปียกด้วย ช่วยจับคันเกียร์ให้ ช่างอ้อนก็ช่วยจับคันเกียร์ให้
ไอ จี ยี่สิบ
แล้วก็รถไถก็ซ่อมมันซ่อมยากครับเนี่ย
ขณะเดียวกัน
ดูครับ ช่างอ้อนก็ยืนควบคุมการทำอยู่
กับทหารรัสเซียในหลายจุดรวมไปถึงที่มาริอูโปล
ครับ ครับ นอนฟังข่าวด้วยทำด้วย
ลายเป้าหมายของรัสเซียได้จำนวนมากรวมทั้งฐานบัญชาการและเป้าหมายทางการทหารอื่นๆค่ะ
ครับ
ขณะที่นายก
ช่วยหยิบมือเครื่องมือให้อีกเอา
ผู้นำของฟินแลนด์
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ชาวเน็ตครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้สึกว่าจะเป็นนักรบแบบคล้ายๆเหมือนทรงกัปปะทรงกับทรงทรงทรงกัปปะทรงอะไรเนี่ยเนาะ